เปิดประวัติสมเด็จพระญาณวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล มรณภาพด้วยโรคชรา สิริอายุ 100 ปี เผยเคยออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลังเฟซบุ๊กวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนท์วิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพออกประกาศแจ้งข่าวการมรณภาพสมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินทโล เจ้าวาดวัดธรรมมงคล ระบุว่าตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล เจ้าวาดวัดธรรมมงคล และประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา เข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 คณะแพทย์ผู้ดูแลรักษาได้ให้การรักษาอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถร่วมกับทำกายภาพบำบัดอาการเริ่มดีขึ้นสลับกับคงที่เสมอมา ล่วงถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2563 เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมมีอาการทรุดลง และได้มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 เวลา 7:32 น.สิริอายุ 100 ปี 11 เดือน 15 วัน 80 พรรษา ล่าสุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาสมเด็จพระพรหมมงคลญาณวิริยังสิรินทโลขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะมีราชทินานามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนา พระพรหมมงคลญาณหรือหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารกรุงเทพมหานครขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปใหม่ มีราชทินนามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม นับเป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายธรรมยุติ นิกายรูปที่ 5 ในปัจจุบัน สัพพกรณียกิจที่พระพรหมมงคลญาณได้ปฏิบัติตลอดมานั้นก่อให้เกิดผลดีทั้งแก่พระพุทธศาสนาประเทศชาติและประชาชนทั่วไป นับได้ว่าเป็นผู้มีความอุตสาหะวิริยะประกอบด้วยเมตตาธิคุณและกรุณาธิคุณเกื้อกูลต่อพหูชน